ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR AUTOS Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาถึงแล้ว ในฐานะหนึ่งในรถ SUV ที่ผู้คนรอคอยมากที่สุดแห่งปีสืบสานตำนานความแข็งแกร่ง และความทนทานของ Toyota พร้อมทั้งยกระดับดีไซน์ เทคโนโลยี และความสะดวกสบายสมัยใหม่ เจเนอเรชันใหม่นี้ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งสำหรับการผจญภัยแบบออฟโรดและความหรูหราสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองตั้งแต่แรกเห็น Fortuner ให้อารมณ์ที่ทรงพลังด้วยด้านหน้าที่โดดเด่นไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าที่ดุดันขึ้น และเส้นสายตัวถังที่มีความโฉบเฉี่ยวแบบแอโรไดนามิกมอบลุคที่พรีเมียม และแข็งแกร่งไปพร้อมกันโตโยต้าได้เพิ่มสัดส่วน ให้ดูกว้างและมั่นคงบนท้องถนนขณะเดียวกันยังคงรักษาเอกลักษณ์ความโดดเด่นที่แฟน Fortuner ชื่นชอบเอาไว้ ภายในห้องโดยสาร Fortuner สองพันยี่สิบหก ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ในด้านความหรูหราวัสดุสัมผัสนุ่มคุณภาพสูงแสงไฟบรรยากาศ และหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์แบบพาโนรามิกขนาดใหญ่ มอบบรรยากาศที่หรูหราการจัดวางได้รับการปรับปรุง เพื่อความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมาพร้อมพื้นที่กว้างขึ้นเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดีขึ้นและเบาะหนังพรีเมียมในรุ่นสูงเทคโนโลยีถูกยกระดับครั้งใหญ่ ด้วย Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto ระบบนำทางอัจฉริยะ และเครื่องเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ทำให้ทุกการเดินทางเพลิดเพลินผู้โดยสารแถวที่ สอง และ สาม ยังได้พื้นที่วางขามากขึ้น พร้อมช่องแอร์แยกส่วนที่ทำให้การเดินทางไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น สมรรถนะยังคงเป็นจุดเด่นของ Fortuner และในปี สองพันยี่สิบหก Toyota ยังคงสืบสานประสบการณ์นี้ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รุ่นดีเซลให้แรงบิดที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเหมาะกับการลากจูง และขับขี่ออฟโรดขณะที่รุ่นเบนซินและไฮบริดตอบโจทย์คนที่ต้องการความประหยัดแต่ยังคงแรงขับเคลื่อนไว้อย่างครบถ้วนระบบกันสะเทือนที่ปรับปรุงใหม่และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูงทำให้ Fortuner พร้อมรับมือทั้งถนนไฮเวย์เรียบหรือเส้นทางหินขรุขระโตโยต้ายังเพิ่มโหมดการขับขี่หลายแบบเพื่อให้ผู้ขับเลือกปรับสมรรถนะได้ตามสภาพ ถนนและการใช้งาน ความปลอดภัยถูกยกระดับไปอีกขั้น Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันการเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาโครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสาร จากการชน พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบควบคุมเสถียรภาพที่ทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทาง สำหรับสายลุย Fortuner ใหม่ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังยังคงมา พร้อมความสูงจากพื้นรถที่ยอดเยี่ยมมุมเงย และมุมจากที่แข็งแกร่งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อม Diff Lock และเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับออฟโรด เช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันระบบจัดการแรงฉุด และระบบ Cruise Control ทำให้การขับบนเส้นทางท้าทายง่ายขึ้นในขณะเดียวกันยังถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียแต่ยังคงสมรรถนะเต็มเปี่ยม ในมุมมองด้านการออกแบบโตโยต้าสามารถผสมผสานความทันสมัยกับความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัวไฟท้ายเลดโฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยดีไซน์สวย และด้านท้ายที่ดูบึกบึนให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราขณะเดียวกันราวหลังคาแผ่นกันกระแทก และบังโคลนก็สะท้อนความเป็นรถสายผจญภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่ SUV สำหรับครอบครัวแต่ยังเป็นคู่หูที่พร้อมสำหรับนักสำรวจผู้ประกอบการและใครก็ตาม ที่ให้ความสำคัญกับความทนทานและสไตล์ไม่ว่าจะขับในเมืองเดินทางไกลบนไฮเวย์หรือบุกตะลุยเส้นทางสมบุกสมบัน SUV คันนี้ก็พร้อมมอบความมั่นใจ และความสะดวกสบาย ในทุกสถานการณ์โตโยต้าสามารถ